Only at HomePro ปุ่มกดน้ำ MOYA วัสดุผลิตจาก ABS มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้กับสุขภัณฑ์ MOYA และแบรนด์อื่นๆได้ โดยตรวจสอบรุ่นให้ถูกต้องก่อนการเลือกสินค้า หมดปัญหาเรื่องการเกิดสนิม ปุ่มกดน้ำมีหลากหลายรูปแบบให้เลือก เลือกรูปแบบปุ่มกดน้ำได้ตามลักษณะสุขภัณฑ์ หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ